ก็สวัสดีกันนะครับพบกันอีกแล้วสำหรับช่องเด็ก นะครับ วิถี เด็กตกปลานะครับ มอสโดนไงเนี่ย มอสโดนชัวร์เลย ไม้แรกก็โดนแล้วครับคุณจะเปิดหน้าหลอกคลิปก็โดนเลย น่าจะคันหักด้วยมั้งเนี่ย โอ้ โหใหญ่ครับใหญ่ปลาช่อน นี่คือช่อง วิถีเด็กตกปลานะครับ ค่อยๆค่อยๆมอสค่อยๆไม่ต้องรีบใจเย็นๆคันมันหักค่อยๆ โอ้ โหซัดคันหักเลยเป็นโลครับ โอ้เป็นโลเป็นโล เป็นโลเลย เปิดหน้าคลิปมา เปิดหน้าคลิปวิดีโอมาก็โดนนะครับแถมอุบัติเหตุการหักอีก
ตกอวน
เนี่ยครับผลของการ ดักอวนนะครับ มันเป็นวิธีนั่นเลยเนี่ย มอสเนี่ยไอ้นี่อยู่นี่
ฮะ
เอาไอ้นี่ตัดเนี่ย
อยู่ในนี่นะ
ครีมอ่ะ
อ๋ออยู่นะ
เนี่ยก็คือความมักง่ายของคนนะครับเนี่ย
ไม่ต้องตัดหรอกมันมีรู
ดักอวนนะครับแล้วก็ไม่เคยคิดจะเก็บไม่เคยคิดจะกู้นะครับดักทิ้งข้ามวันข้ามคืนข้ามปีนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านที่ชอบดักอวนนะครับนี่ โอ้
ลงคอลงคอ
กลืนครับกลืน
ดู
ใช้เหยื่ออะไรเนี่ย
น้ำหมี
เนี่ยครับกบยางน้ำหมี กบยางน้ำหมีนะครับสร้างผลงานอีกแล้ว มอสกำลังเอาปลาเอาเหยื่อออกจากปากปลานะครับกลืน วันหลังจำไว้เนี่ยมันต้องทำแบบนี้นะครับ นี่ครับเหยื่อน้ำหมีนะครับ กบยางน้ำหมีนะครับน้ำหมีบิ๊กแบร์นะครับ กัดตรงนี้นะครับ ไปครับไปต่อ นี่วันนี้กันเด็กสายขาด ตีเหยื่อติด <laughs> ให้ตีปลาช่อนไปตีนู่นครับไปตียอดไม้ ก็ต้องหัดกันไปฝึกกันไปนะครับกว่าจะเป็นนะครับกว่าจะเป็นกว่าจะคล่อง นี่อันนี้มือพระการอีกหนึ่งคนนะครับ อันนี้มือพระการอีกหนึ่งคน สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย นี่ครับอันนี้น้องโอเพนนี่มือชการ มือพระการอีกหนึ่งคนนะครับแต่ยังไม่โดน ไหนเราไปตีแบบมีอุปสรรคหน่อย เดินไปเดินหน้าไป ต้องหัดเขานะครับว่าถ้าเจออุปสรรคที่มันอยู่ข้างหน้าแบบนี้จะตียังไงเดินไปอีก โอเค เนี่ยมันมีกิ่งอยู่ข้างดักอยู่ข้างหน้าน่ะตีไปปากท่อลงเนี่ย มันนี่หมายข้างทางนะครับตัวเมืองตราดนะครับ ทีนี้เราเจออุปสรรคแบบนี้พยายามจำหลักเอาไว้ แม่แล้วตีแบบนั้นนะตีพยายามตีหลายๆไม้ตีแบบนั้นน่ะ ถ้าตีแล้วลงน้ำแล้วมันไม่ออกอ่ะพยายามตีขึ้นไปอยู่บนกอหญ้านู่นก็ได้ แล้วก็กระตุกไอ้เหยื่อมันตกลงมา มอสโดนอีกแล้ว มอสโดนอีกแล้ว โอ้โห โอ้ นี่กำไม่ให้นั่นเลยตายตาย ให้ปลามันมีโอกาสได้หายใจวิ่งมาเลยโอ้ไฟสวยครับ ไฟสวย นี่อันนี้ปลายางลุงแซมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ ปลายางลุงแซมนะครับปลายาง2 นิ้วนะครับใต้น้ำ ใช้ผลได้ดีเหมือนกันนะครับ แม่มอสโดนแล้วครับ2 แต้มนะครับนำแล้วครับ
คันหักแล้วยังเฟี้ยวอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
คันหักแล้วยังเฟี้ยวอ่ะ
นี่คันหักแล้วยังเฟี้ยวโอ้โห ฟิตนี่กลัวปลา ปากไม่ฉีกเฮ้ย โมเหมือนพ่อครับ <laughs> เอาละครับเริ่มนัดแรกกันแล้วครับพอปลายางกินแบมมอสชวนอีกแล้ว ปล่อยสายแล้วมันเป็นไง มันยังวิ่งไม่ติดอ่ะ
ปล่อยสาย ผมนับ1 ถึง 2แล้วทีนี้ผมยึดแล้วทีนี้มันขึ้นมาแล้วแต่มันหลุด มันเด้งหลุดออกไป
แล้วได้เช็คสายเปล่าตอนปล่อยสายอ่ะได้เช็คสายดูว่าปลาวิ่งไปไหนอ่ะ
เชียร์ผมที่แรกตอนก่อนตีมันพันแล้วทีนี้ผมเอาออกแล้ว
คัน
จริงๆมัน
เฮ้ยหลังเอาใหม่แต่ว่าถ้ามันกินเหยื่อยางลุงแซมตัวนั้นน่ะตัวสกิปปี้2 นิ้วอ่ะ3 นิ้วอ่ะ
ส่งสายเช็คพอแค่จะวิทย์ก็เช็คสายให้ตึงแล้ว
เราดูสายมันวิ่งหรือเปล่าต้องดูก่อนว่าสายมันวิ่งหรือเปล่าถ้าสายมันวิ่งเนี่ยแล้วก็เราค่อยเช็คสายมันตึงเช็คสายมันตึงแล้วเราก็วิดสวนเลย การเก็บสายก็คือการหมุนรอกอ่ะก็คือการหมุนรอกค่อยๆหมุนหมุนหมุนเก็บดูว่าสายมันตึงไหมแล้วดูว่าปลามันวิ่งไปไหนหรือเปล่าว่าวิ่งไปทางไหนทางซ้ายทางขวาหรือย้อนกลับมาหาตัวเรา
อยากลงพยางมากเลย นี่อุ้ย ว่ายนี่เลย เอาไหม
สาระง่ายๆมันก็ไม่มีอะไรมากหรอก เวลาตีต้องคอยเช็คเหยื่ออย่างตีเหยื่อที่มันต้องเกี่ยว เป็นเบ็ดเกี่ยวหนอนยางเกี่ยวปลายางเราต้องเช็คดูว่า ตาเบ็ดมันอยู่ลักษณะไหนมันแนบไหมมันโผล่มาไหมมันอะไรไหม นะเราต้องดู นี่ครับก็มันคือวิธีของเด็กตกปลานะครับที่ผมทำช่องขึ้นมานะครับเพราะเด็กพวกนี้เขาเล่นเกมกัน แล้วก็เขาเป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกัน ทีนี้ก็เห็นแม่มอสตกปลาได้แล้วได้เขาก็อยากตกกันมั่ง ก็เลย เขาก็เลยรวมทีมกันอะไรกัน ก็ดีอะครับแบ่งเวลานะฮะ สามหนุ่มสามมุม <laughs> เอาละครับโอเพนโดนครับ โอเพนโดนแล้วครับ ไปแล้วครับไปชวนแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม นี่
ฮัลโหล หัวมากันเลย
โอเพนโดนจนได้นะครับ
ด้วยตันหัว
แบบนั้นนี้ออก
เขาไม่แห้วแล้วครับ
มาดูตอน
กบยางน้ำหมี
เต็มตาย
เจ้าไก่โอ๊กนะครับไก่โอ๊ก แห้วไหมวันนี้
ไม่เห็นแล้วครับ
เอารูปไปกี่ตัวเดี๋ยวก่อนจะถ่ายรูป
Wow.
โอเคเขาไม่แห้วแล้วมือสกาดนะครับ ก็ถึงสำนักงานกันแล้วนะครับ ผมเห็นวันนี้ได้กี่ตัว
เดี๋ยวครับ
การเด็กได้กี่ตัว
ไม่ได้ครับ
เอาปลาออกมา
ได้กินไข่ต้ม
การเดียวถังปลามาเดี๋ยวเทใส่กะละมัง
ไอพี่แก อะไรนะ ไม่อยาก
เอาตรงเนี้ยมอสไปนะ
หนูไปเอากระมัง ล้างมือ
เอาใส่เข้ามา
เทใส่ ผลงานวันนี้ครับของ วิถีเด็กตกปลา
นั่นมอสโดนไหมสาวโทรมาไม่รับ
ใครโทรมามึงไม่มีอ่ะ
จะเหลือแล้ว
ได้ครับ
เออ
สามตัว
ดูจังวะ
ตัวนี้ไหนที่มดได้แล้วคันหัก
ได้สามตัว คันหักหนึ่งคัน โดยฝีมือแมมมอส
ไหนคันที่หัก
ปวดเกิน มอสได้คนเดียวเลยเหรอ
ไม่
มอสได้สองตัว
ได้เติม
เพนได้ตัวหนึ่ง
อันนั้นเหรอ
ประกอบการขาย มอสไปถามพระพร ถามเอาปลาช่อนไหม
ของตัวนี้อ่ะถ้ารู้คือผมโดนนะ
เอาหมดสามตัวนี่เอา90 บาท
เอา1,000
โอเคครับผม
นับบ้าแหม่ม
ร้านเจ๊แหม่มมาเหรอ ยัง สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้ำหมีนะครับขอบคุณน้ำหมีบิ๊กแบร์นะครับ ขอบคุณน้าเพียวเหยื่อยางลุงแซม ขอบคุณน้าลมนะครับร้านปูลมฟิชชิ่งจังหวัดตราดนะอำเภอแสนตุ้ง
ไอ้ตัวเล็กสุดคน
ดูดิ พุ่งออกมากัดเลย มันกระโดดอะ
ปลาแดงกำ
ขอบคุณยาม
มา
นะครับนายามหน้าศาล จังหวัดตราดครับผม โอเคเดี๋ยวคลิปหน้า คอยติดตามกันนะครับว่าเราจะไปไหนกัน นะครับวันนี้ขาดไปหนึ่งท่านนะครับ ขาดใครนะขาดใคร
ก็สายสู้
โกสายฟู่นะโกสายฟู่ อ้าวลาท่านผู้ชมสวัสดีครับ
จะบอกว่าไม่ได้ตีได้นะ
ลาท่านผู้ชมลาท่านผู้ชมหน่อย
เปล่าไม่ได้ตีได้อะไปซื้อมา
<laughs> อ้าวหนึ่งตัวโดด
ไปซื้อมานะ
หนึ่งตัวโดด
ไปซื้อมาไม่ได้
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ไม่ได้
โอเค
ขอบใจ
มอสมาสามคนยืน
เงินหนูคนเดียว
มอสมา
มีการเยอะเนาะ
100
ไปยืนไกลๆนี่
3เนี่ย